สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ กินข้าวแล้วบ่ครับ มาเด้อครับผม มื้อนี้สิพาเฮ็ดแกงไก่ใส่กะทิสูตร อยากกินหยังก็ใส่ลงไป นำไก่ที่เราสับไว้ครับ ไก่บ้าน แล้วก็เครื่องที่เราตำไว้ครับ
เครื่องปรุงใส่เลยบ่
เออ
เอาลงไปคนกันก่อนเลยครับ
แล้วก็เอากะทิใส่เด้อ
พอเราคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิปรุงครับ เครื่องปรุงก็สิมีรสดี ผงชูรส น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ เทลงไปเลยครับ
ใส่ปุ๋ยก็ได้ใช้มีปูนอยู่ ปูนมาเสร็จปุ๋ยก็ได้ เฮ้ย
พอเทเครื่องปรุงลงไปหมดแล้วครับ เราก็สิทำการคนอีกรอบครับ คนให้เข้ากันครับ
ปูอ่อน ใช่ค่ะ น้ำพริกไก่ฟักทอง บ้านนะคะ หยิบถุงมาให้แหน่จักใบ เอามาเบิด อะ
คนเครื่องปรุงเข้ากันแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปครับขาดบ่ได้
พอดีบ่
เออ
คือกะทิครับ ใส่หมดกล่องไปเลย เราก็สิทำการคนอีกรอบครับ
เปล่าหยอดจังได
คนกะทิกับไก่กับเครื่องให้เข้ากันครับ
หยอดก่อนให้มันหอม
คั่วก่อนบ่
อืม
พอทุกอย่างเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็สิทำการเอาไก่ไปคั่วให้สุกครับ กับเครื่อง เราก็คน ไปเรื่อยเรื่อยครับ บ่ให้มันไหม้ครับ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นครับ ค่อยคน เบิ่งไฟไปเรื่อยเรื่อยครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วครับกะทิกับไก่ พอกะทิกับไก่สุกแล้วครับ
เอาเครื่อง
ส่งกลิ่นหอมขนาดลอยมาเลยครับ
ไป
ผมก็สิทำการปิดหม้อครับ
เปิดให้
ปล่อยให้มัน ร้อนมันเดือดมันหอมจักคราวก่อนครับ
เอาขอบหม้อคนลงนี่เป็นหยังล่ะ
หือ
เกลี่ยตัวขอบหม้อลงมานี่เป็นหยัง
ตอนนี้ไก่กับกะทิครับ มันเดือดมันหอม เครื่องน้ำนี่เข้ากันแล้วครับ ต่อไปผมก็เติมน้ำลงไปครับ
เติมน้ำได้เลย
น้ำล้าง โคกครับ ปิดหม้อไว้อีกรอบครับ รอให้เดือด
ว้ายหอม
พอน้ำเดือดได้ที่แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการชิมแล้วก็ปรุงรสอีกเล็กน้อยครับ
ขาดนัว
พอปรุงรสเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมก็เอาบักอือหรือบักฟักทองครับ บักอือหรือบักฟักทองครับ มันสิสุกยากกว่าผักครับ ต้องเอาลงก่อน พอบักอือหรือบักฟักทองสุกครับ ผมก็เอาใบโหระพาครับ ลงไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แกงไก่ใส่กะทิครับ สูตรใส่ทุกอย่างที่อยากกินครับ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปจนจบครับ